เฮ้ยไหนมีตัวนี่195
เอาสโคปบัก
หลังโกกไหมหลังโกกไหม
พบศัตรูแล้ว
บอกว่าอิซุบุกิ
ดาวบ่อ้าย
เออบ้านแอวบ้านแอวบ้านแอว
เฮ้ยหลัง
บ้านแอวหลังเฮาละ ตอนนึงไอ้พันใหญ่อยู่นะ มาค่านี่ดาวไอ้บรูว่าที่ฟื้นขึ้นที่ปะพึ่งดีๆนะ
บ้าน มันลูกซองหรือเปล่าวะน้องไม่กล้าขึ้นไปชาร์จว่ะ
ใจเย็นละ
เอ้าดาว
ดาวว่ะสวย
ดาวอยาก
ปวดมันบ่ดาวมันไปบ้านไม่หรอ แตกเลยบักฮาเนี่ย
Kill.
แฝงเกมมันนะ
คนละตัว
เอาคนละโตป่ะ
ฮะ
แมนไอ้
อ๋อนี่
ไปตรงนั้น
ไอ้คนขี่รถขวามือครับ
แมนไอ้กันนั่ง ตกรถหนึ่ง
Kill.
ตกรถสองตกรถแปดตกรถเก้า20แตก
ดาวดาว
ตาย
ไว้บักฮาเนี่ยจะจื้อว่าเท่าไหร่จะสตาร์ท
<laughs> แค่ฟิต
<laughs> ที่หลังให้ใช้ไดเกียวที่หลังนะ
สตาร์ทติดยากเอ้ย
มันไม่ใช้ไดเกียวนะพวกนี้ อ๋อ เบิร์ดอะนั่งนะปันเนี่ย บนบ้านบนบ้าน
อยู่ยังอยู่ระเบียงข้างบนบ้าน
ระเบียงบักเสื้อแดงดาวฟังพีกเลยแลนมันมาพี่
เจาะให้พี่
แต่บรูมันอาจจะชุบอยู่ของไอ้บอแน่ใจอยู่ฟังพีกพี่นะระเบียงพี่เฮ้ยมันชุบกันมันชุบกัน สามตัวสามตัว สามตัว
บ่เห็นลงมาเด้ครับบ่เห็น
ไอ้มันอยู่ข้างล่าง
บ่เห็นลงมาเด้บ่เห็นลงมา
น้องเจาะให้
เดี๋ยวไอ้บมีบังไฟแสนวะเดี๋ยวกูมีบังไฟแสนนะมั้ง
เมก ดาวหนึ่งไอ้ อยู่มุมห้อง
แตกเบิดครับแตกเบิดแตกเบิด
ไอ้จ๋อไห้ไอ้จ๋อไห้
มุมห้องมุมห้อง
เอานะครับไอ้จ๋อไห้
เพื่อนโดด
มันโดดป่ะ
อีหุ่งอ่ะไปไหนแล้ว
ไม่เห็นนะ
พ่อใหญ่อยู่เมกตายปะ
ตายเบิดเลยครับเมื่อกี้นี่
เอาเหรอ
อ๋อตายแล้วตายแล้ว
โอเค
งานไอ้จ๋อดากไว้ต้องพี่
อุ้ยกระสุนเหลือ 3 นัด
ใต้ตู้ชุบไอ้ตัวนึงครับ หลังหัวหลังหัว ได้ไหนแล้ว
โอ้มันแหลนหลอดเสยไหม
บ้านใหม่ครับบ้านใหม่
บ้านไม่บ้านไม่เก็บหลายบักฮาดันนะ
พบศัตรูแล้วไปตรงนั้น
เจ็บหนักอยู่เด้เนี่ย
เติบนึงบนหลังแอนแล้วบักฮาดันพูดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่ไอ้
สวย
Quadra kill.
มีตัวบ่ครับ
ดาวอยู่
บ้านก็มีโอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไปขึ้นไปเอาเครื่องนี่ก่อนนะให้มันสุดระยะก่อน
ไอ้เนี่ย เจ็บเจ็บ
จะดาวแล้วจะดาว
ดาวดาว
ร้อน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 
สวยไอ้ไก่
Dominating.
เหลือฝั่งหินฝั่งนู้นนะไอ้ยิงน้องมาเมื่อกี้
ไอ้มีตัวเนี่ยทางใต้พู้นหมู่มันน่ะ
งาน
หลังคาบ้านกลาง
สุดระยะอีกกูเปลืองกระสุนอีกกู
<laughs>
บ่จอแม่งละ หลายว่ะก็เดี๋ยวเปลืองกระสุนครับ
สูตรเปลืองดีๆจอเขา
เปลือง170มาหนาพ่อเดี๋ยวหาเกี่ยวก่อน
น้องโดดไปหาบ่าวทัดแบบ บ่าวดูมิกบ่าวดูมิก
ก็โดดหอหลังคาผีได้เนี่ยโอ้ยสองตัวมามาไอ้โดดมาจ่าเอเลย
มีตัวใต้บ้าน มีตัวบ้านเนี้ยอยู่ชั้นสอง
น้ำมูเขาดีกว่า
ว้าย มันยิงซองควงน้องสองนัดตายเลยอ่ะ
กูอยากกำลังจีโดดมาเอาไป
มันอยู่ระเบียงไอ้
บ้านว่ะ
น้องยิงติดกระทะมันทุกนัดเลย ไอ้ไก่ระวังนะมันซองควง
เดี๋ยวพันยากันแป๊บนึง แล้วบักที่มันเปิดนี่แดงๆนะมันก็เห็นเฮา ทัด เขาก็เห็นมันเห็นเฮาอยู่แล้วเพราะมันขึ้นแดง
เทิงบ้านน่ะอ้าย
ถึงบ้านยังอยู่
มันอยู่ทั้งบ้านเลยเนาะ
บ่กล้าออกมาดอก
แมน
แม่นอ้าย
ซองควง ยิงติดกระทะมันอ่ะออกมาแล้ว เจ็บ เจ็บอีหลีเลือดเหลือ100เดียว
เข้าในบ้านคือเก่าวะ
พี่ทันระวังนะซองควง
เดี๋ยวเย็นปล่อยมันออกมา ปล่อยมันอยู่ไหนแหละปล่อยมันอยู่ไหนแหละเออมันอยู่ได้ เออเขาไปสิบว่าปล่อยมันอยู่ไหนแหละกู ปล่อยมันอยู่แหละ
ตายไปซะ
เออ
ตายซะ อ่า
กระสุนผมเบิด
กระสุนนี่ยัง
กระสุนเขียว
ทางเทิงบ่น่ะเทิงสองตัว เหลือตัวเดียวหลัง airdrop กระสุนเขียวน้อยมีอยู่ได้จอให้สัน
ไปพี่ทัศน์จัดการมัน
เออ ไปเลยปลาทัดจอมันปลาเก่งดอก จะโดดออกนอกนั่นนะ
ปึ๊บปั๊บ ตาย
สวยบักปอบจะจื้อเธอน่ะบักปอบมึงเอ้ยหน่อยเว้ย
<laughs>